สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราเจอกันอีกครั้งในรายวิชาประวัติศาสตร์สตูลนะครับ วันนี้จะเสนอในหัวข้อประวัติความเป็นมาของจังหวัดสตูล เรามาเรียนรู้กันเลยนะครับ จังหวัดสตูลในก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยาและสมัยกรุงศรีอยุธยาไม่ปรากฏหลักฐาน กล่าวไว้ณที่ใดสันนิษฐานว่าในสมัยนั้น เมืองสตูลคงเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่กระจายอยู่ตามที่ราบชายฝั่งของ ชายฝั่งทะเลนะครับฝั่งอันดามันนะครับ ในสมัยรัตนโกสินทร์สตูลก็เป็นเพียงตำบลหนึ่งในเขตเมืองไทรบุรีฉะนั้นความเป็นมาของจังหวัดสตูลจึงเกี่ยวข้องกับเรื่องราวเมืองไทรบุรี ดังปรากฏในหนังสือพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชกาลที่สองนะครับ เมืองไทรบุรีอยู่ภายใต้การดูแลของจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีพระยาอภัยธิเบศรหรือแสงแต่มักเกิดกบฏ บ่อยครั้งเนื่องจาก พลเมืองส่วนใหญ่ของไทรบุรีนับถือศาสนาอิสลามชาวเมืองไทรบุรีเองก็มีความจงรักภักดีต่อพระยาไทรบุรีหรือตน กูแปะเงรันนะครับ อย่างมิเสื่อมคลายและไม่พอใจผู้ปกครองที่ส่งมาจากเมืองนครศรีธรรมราช โดยเฉพาะในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้เกิดกบฏกูเดนและระหว่างพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สองพันสามร้อยแปดสิบสอง ก็ได้เกิดกบฏมหมัดซาฮัด ซึ่งทางเมืองหลวงหรือทางกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ได้ส่ง ทัพไปกำราบโดยมีพระยาศรีพิพัฒน์ ราชโกษาหรือทัตซึ่งเป็นแม่ทัพ และเมื่อกำราบเสร็จแล้วก็ได้มีการจัดแบ่งเมืองไทรบุรีออกเป็นสี่เมือง นะครับและให้ชาวมาลายูที่เป็นญาติของพระยาไทรบุรี หรือตนแปะแงรันปกครองกันเองจึงมีหนังสือกราบบังคม ทูลต่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงเห็นชอบดังนั้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสอง จึงมีการแบ่งการปกครองเมืองไทรบุรีเป็นสี่เมือง และเลือกผู้ที่มีความจงรักภักดีและเป็นเครือญาติของพระยาไทรบุรีเป็นผู้ปกครองดังนี้หนึ่งเมืองไทรบุรีก็ให้ตน กูอาหนุ่มเป็นผู้ว่าราชการนะครับเมืองปาลิตก็ให้ตนไซยิด ฮูเซนเป็นผู้ว่าราชการ เมืองกูบังปะสูก็ให้ตนกูอาสันเป็นผู้ว่าราชการ เมืองสตูลก็ให้ตนกูมูฮัมหมัดอาเก็บเป็นผู้ว่าราชการนะครับ นั้นคำว่าสตูลก็มาจากภาษามาลายูว่าสโตยซึ่งแปลว่ากระท้อนซึ่งเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีอยู่ชุกชุมในท้องถิ่นในเมืองนี้ ต่อมาก็ได้ตั้งเป็นสมญานามภาษามาลายูว่าดัครีสโตยมัมบังสการา หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าสตูลเมืองแห่ง พระสมุทรเทวาดังนั้นตราพระสมุทรเทวาจึงเป็นตราสัญลักษณ์ของจังหวัด ตราบมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ จังหวัดสตูลแม้จะอยู่ รวมกันกับไซบุรีในระยะแรกก็ตาม แต่จังหวัดสตูลก็เป็นดินแดนที่ อยู่ในส่วนหนึ่งของประเทศไทยตลอดมา ระยะแรกๆสตูลแบ่งการปกครองออกเป็นสองอำเภอกับอีกหนึ่งอำเภอ คืออำเภอมะบัง อำเภอทุ่งว่า และกิ่งอำเภอละงู ซึ่งอยู่ในการปกครองของอำเภอทุ่งว่า ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ได้เปลี่ยนชื่ออำเภอ มะบังเป็นอำเภอเมือง สำหรับอำเภอทุ่งว่าอยู่ในสมัยก่อนมีความในสมัยก่อนมีความเจริญรุ่งเรืองมาก มีเรือกลไฟจากต่างประเทศมาติดต่อค้าขาย รับส่งสินค้าเป็นประจำสินค้าสำคัญของทุ่งว่าก็คือพริกไทยนะครับ ซึ่งชื่ออำเภอทุ่งว่าที่รู้จักกันใน ยุคนั้นเรียกว่าอำเภอสุไหงอุเปะ หรือสุไหงอุเปนะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศไทยเปลี่ยนการปกครองมาเป็นรูปแบบประชาธิปไตย เมืองสตูลก็ได้รับการยกฐานะเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในราชอาณาจักรไทยนะครับ จนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันจังหวัดสตูลแบ่งการปกครองเป็นเจ็ดอำเภอนะครับ คือ หนึ่ง อำเภอเมือง สอง อำเภอละงู สาม อำเภอควนกาหลง สี่ อำเภอทุ่งว่า ห้า อำเภอควนโดน หก อำเภอท่าแพ เจ็ด อำเภอมะนังนะครับ นะครับสำหรับ ประวัติความเป็นมาของจังหวัดสตูลนะครับ ที่เราได้เรียนรู้วันนี้นะครับ ก็ได้เป็นความรู้ ไปให้นักเรียนได้ ใช้นะครับในการทำใบงานนะขอให้นักเรียนทุกคนทำใบงาน ให้ได้คะแนนเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นคะแนน เก็บ ในการ ตัดผลตัดสินผลการเรียนในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สวัสดีครับ